นี่ครับ
ทุกลำ
ในมาคัสบีเรามีขวัญและกำลังใจของกองทัพเรือติดอยู่ด้วยครับผม เหรียญของกรมหลวงชุมพรครับสุดยอดครับสาธุครับ <laughs> เป็นมิ่งขวัญ นะครับนี่ก็อยู่กับท่านอาจารย์ภานุพงศ์นะครับผม นี่ครับ นี่คือที่ที่เห็นอยู่นี่คือตัวจริงนะฮะ ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับลำนี้ตัวจริงๆเลยครับที่เคยทดสอบบินมาแล้วขึ้นลงบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรลำนี้จริงๆฝีมือการออกแบบและการสร้างของคนไทยครับ
ครับผมโดยกองทัพเรือนะครับผมนี่ครับเอาตัวจริงตัวจริงนี่ อลังการมากเลยนะครับเกือบ รถกระบะหนึ่งคันเลยนะครับไม่ไม่เล็กเลยนะครับผม
ผู้ร่วมออกแบบครับผู้ร่วมออกแบบมามาตรวจมาตรวจสอบของจริงครับ
<laughs> อาจารย์อาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับผู้ ร่วมออกแบบนะครับ
อาจารย์วูดดี้จากโรงเรียนในเรือครับ คัสบีนะครับมีต้นกำเนิดมาจากความต้องการของกองทัพเรือ
ครับ
ที่กองทัพเรือมีความจำเป็นต้องใช้อากาศยานไร้คนขับ เราอาจจะประสบความสำเร็จบ้างหรือไม่ประสบความสำเร็จบ้างจากการที่เราต้องซื้อยุทโธปกรณ์ราคาแพงมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ท้ายที่สุดส่วนหนึ่งเราอาจในเมื่อถ้าเราเรายังทำไม่ทันเราอาจจะต้องซื้อบ้างแต่บางส่วนเราต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเองเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเลยเป็นสาเหตุที่มาของงานวิจัยและพัฒนาที่ทำไมเราต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง
ครับผมอาจารย์
ตามความต้องการของเราเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของ
อืม
MARCUS B คือการออกแบบเพื่อให้มีคุณลักษณะและมีความสามารถให้ตรงกับความต้องการของกองทัพเรือ โจทย์หลักๆก็คือต้องเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ทำงานได้ ตามแนวชายฝั่งและจากเรือรบโดยที่ไม่มีทางวิ่งหรือไม่มีรันเวย์คำตอบของ
อืม
คำตอบของปัญหาตรงนี้ในเชิงเทคนิคก็คืออากาศยานไร้คนขับแบบปีกนิ่งขึ้นลงทางดิ่งที่ต้องมีความเร็วบินได้นานและมีความคงทนต่อคลื่นลม ของ
โอ้
ลมทะเลตามแนวชายฝั่งก็คือ vertical take off and landing
วีโท จ้าวีโท
จึงเป็นที่มาของไอ้รูปทรงของ MARCUS B ที่เป็นในลักษณะนี้นะครับ
ครับ อืมเนี่ยนะครับรูปทรงอย่างที่เราเห็นนี่
คุณลักษณะเด่นของ MARCUS B อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันเราอาจจะเห็น MARCUS B ขนาดค่อนข้างใหญ่ขนาดค่อนค่อนข้างใหญ่สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำหนักบรรทุก หน้ามากสุด ถึงประมาณห้าในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมในการขึ้นบินได้เพราะว่ามันมีผลต่อการคงทนต่อลมทะเลลมทะเลหรือว่าลมกระโชกตามแนวชายฝั่งและในทะเล
ครับ อื ม ครับ
นะครับต่อมาสิ่งที่มันจะต้องแบกก็คือว่าเรื่องของเครื่องยนต์และน้ำมันเชื้อเพลิง
พบ ครับ
นะครับที่มันต้องบินได้เร็วและบินได้นานเราอาจจะเจอว่าอากาศยานไร้คนขับโดยทั่วๆไปบินได้นานแต่คำว่าบินได้นานเพราะเขาบินช้าแต่
ครับ
MARCUS B ต้องบินได้นานและบินได้เร็วด้วยเพราะว่าพื้นที่ความรับผิดชอบของกองทัพเรือมันกว้างมาก
ครับผม
จุดเด่นของ MARCUS B อีกอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่บน MARCUS B นะครับอุปกรณ์ของ
ครับ
MARCUS B เราออกแบบและคัดเลือกตามคุณลักษณะที่เราต้องการก็คือต้องเอ่อไปได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ครับ
Data Link ระบบการสื่อสารนะครับแต่การเลือกระบบการสื่อสารเนี่ยแน่นอนบางอย่างเรายังไม่สามารถที่จะผลิตได้เองในประเทศไทยแต่การเลือกมาใช้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีทำศึกษาและวิจัยเลือกของที่เราจำเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์การสื่อสารที่ติดตั้งใน
ครับ ครับ ครับ
MARCUS B เนี่ยเป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ การสื่อสารเทคโนโลยีเดียวในประเทศไทยที่เรียกว่าเป็น Phased Array
อื
ตัว Phased Array คือ Data Link ของอากาศยานไร้คนขับที่จริงๆแล้วสามารถสื่อสารได้ไกลมากกว่า
ม
สองร้อย กิโลเมตร
ที่เรา
นั่นจะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ตัวนี้ครับ
ที่ ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับผม
คือตัว Phased Array ตัวนี้คือตัวจริงๆ อุปกรณ์จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งในมุมจริงๆ ที่จะติดตั้งในการใช้งานจริงๆ ตัวนี้ได้ไกลเกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ คร่าวๆก็คือในในตัว Phased Array ข้างในเนี่ยมันจะมีชุดหรือว่าเป็น transceiver กับ antenna ถึง ห้าสิบ ชุดด้วยกัน
ครับ
ลักษณะการทำงานคล้ายๆ มันจะเป็น beam โดยตรงนะครับ ระหว่างอากาศยานกับ Ground Control Station จะ beam เป็นเส้นตรง เราจะพบว่าอากาศยานโดยทั่วไปเวลาแพร่คลื่นเนี่ยเขาจะแพร่คลื่นรอบรอบทิศหรือเป็น
ครับ
omnidirectional
ครับ
แต่ Data Link ตัวนี้ไม่ใช่ครับ จะเป็นเส้นตรงเฉพาะระหว่างตัว
ครับ
ยู เอ วี กับ Ground Control Station เท่านั้น
ครับ
เพราะนั้นสิ่งประโยชน์ที่เราได้นอกเหนือจากระยะทางที่ไกลมากๆแล้วเนี่ย คือระบบนี้ไม่สามารถถูกตรวจจับได้ ไม่สามารถต่อต้านได้
ครับ
นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากของอากาศยานไร้คนขับที่ปัจจุบันเราอาจจะเจอกันว่ามีการโดรน jammer อะไรต่างๆนานา
Jammer ครับผม
ตัวนี้จับไม่ได้ต่อต้านไม่ได้
อืมครับผมอาจารย์
แล้วก็อุปกรณ์ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคือเราศึกษาวิจัยมา เราเลือกเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราเป็นคนประกอบเองทั้งหมด เราติดต่อโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิต
ครับผม
ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็
เนี่ยครับ
เขาให้ข้อมูลเชิงลึกของเรา เราคือ System Integrator ที่ประกอบและปรับเปลี่ยนได้เองทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝีมือการออกแบบนะครับ เมื่อสักครู่เราอาจจะเห็นบางท่านเดินผ่านอยู่แถวนี้นะครับ ก็คือการออกแบบเป็นการออกแบบของคนไทยทั้งหมด การทำ simulation การตรวจสอบแบบทำโดยคนไทยเองทั้งหมด ฝีมือการสร้างโครงสร้างทั้งหมดอยู่ในประเทศไทยโดยฝีมือคนไทยทั้งหมดนะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางส่วนเราอาจจะยังไม่มีความสามารถผลิตได้เองในประเทศไทย แต่เราคือคนประกอบเองทั้งหมด
ครับ
ในการตั้งค่าการฝึกใช้งาน
ครับ
ฝีมือคนไทยครับ
ครับ